พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 29 ผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์ ได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งจากเยรูซาเล็ม ถึงบรรดาผู้อาวุโส ปุโรหิต ผู้เผยพระวจนะ และประชากรทั้งปวงซึ่งถูกกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์กวาดต้อนจากเยรูซาเล็ม ไปเป็นเชลยที่บาบิโลน หลังจากที่กษัตริย์เยโฮยาคีน ราชมารดา และข้าราชสำนัก บรรดาผู้นำยูดาห์และเยรูซาเล็ม ช่างเหล็ก และช่างฝีมือทั้งหลายถูกกวาดต้อนจากกรุงเยรูซาเล็มไปเป็นเชลย เขาส่งจดหมายฉบับนี้ไปกับเอลาสาบุตรชาฟาน และเกมาริยาบุตรฮิลคียา ซึ่งกษัตริย์เสเดคียาแห่งยูดาห์ ให้ไปเข้าเฝ้ากษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ในบาบิโลน จดหมายนั้นมีใจความว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสแก่คนทั้งปวงผู้ถูกกวาดต้อนจากเยรูซาเล็มไปเป็นเชลยที่บาบิโลนว่า จงสร้างบ้านและตั้งรกราก จงเพาะปลูกและกินพืชผลที่ได้ จงแต่งงาน มีลูกชายลูกสาว และหาคู่ครองให้พวกเขา จะได้มีหลานเหลน จงเพิ่มจำนวนพลเมืองขึ้น ไม่ใช่ลดลง ทั้งจงบากบั่นเพื่อสันติสุข และความเจริญรุ่งเรืองของนคร ซึ่งเราให้เจ้าไปตกเป็นเชลยนั้น จงอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อนครนั้น เพราะหากมันเจริญเจ้าก็เจริญด้วย ถูกแล้ว พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า อย่ายอมให้บรรดาผู้พยากรณ์และหมอดูในหมู่พวกเจ้า หลอกลวงเจ้า อย่าฟังความฝันที่พวกเจ้าอยากให้พวกเขาฝัน พวกเขากำลังพยากรณ์เท็จในนามของเราให้เจ้าฟัง เราไม่ได้ใช้พวกเขาไป องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เมื่อเป็นเชลยในบาบิโลนจนครบ70 ปีแล้ว เราจะมาเยือนเจ้า และทำตามสัญญาแห่งพระคุณ ที่จะนำเจ้ากลับคืนมาที่นี่ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เพราะเรารู้แผนการที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนการเพื่อทำให้เจ้ารุ่งเรือง ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เป็นแผนการเพื่อให้ความหวังและอนาคตแก่เจ้า แล้วเจ้า จะร้องเรียกเรา และมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสุดใจของเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เจ้าจะพบเรา และเราจะนำเจ้ากลับมาจากการเป็นเชลย องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เราจะรวบรวมเจ้าออกมาจากประชาชาติต่างๆ และจากดินแดนทั้งปวงที่เราเนรเทศเจ้าไป ให้กลับคืนมายังภูมิลำเนาเดิม ซึ่งเราได้นำเจ้าจากไปเป็นเชลย ท่านอาจกล่าวว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงตั้งผู้เผยพระวจนะให้เราในบาบิโลน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสเกี่ยวกับกษัตริย์ผู้นั่งบนบัลลังก์ของดาวิด และเกี่ยวกับประชากรทั้งปวงที่ยังคงอยู่ในกรุงนี้ คือพี่น้องร่วมชาติ ซึ่งไม่ได้ไปเป็นเชลยกับท่านนั้นว่า ถูกแล้ว พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า เราจะส่งสงคราม การกันดารอาหารและโรคระบาดมายังพวกเขา และทำให้เขาเหมือนมะเดื่อเน่าซึ่งเน่าจนกินไม่ได้ เราจะตามล่าเขาด้วยสงคราม การกันดารอาหารและโรคระบาด และจะทำให้พวกเขาเป็นที่รังเกียจเดียดฉันแก่มวลอาณาจักรในโลก เป็นที่น่าสยดสยอง ถูกสาปแช่ง ถูกติเตียน และถูกเย้ยหยันในหมู่ชนชาติต่างๆที่เราขับไล่เขาไป องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เพราะเขาไม่ยอมฟังถ้อยคำของเรา ถ้อยคำที่เราใช้ให้ผู้เผยพระวจนะ ผู้รับใช้ของเราไปพูดกับเขาครั้งแล้วครั้งเล่า และพวกเจ้าเหล่าเชลยก็ไม่ฟังด้วย องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น ฉะนั้นท่านทั้งปวง ผู้ต้องจากเยรูซาเล็มไปเป็นเชลยที่บาบิโลน จงฟังพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสเกี่ยวกับอาหับบุตรโคลายา และเสดีคิยาบุตรมาอาเสอา ซึ่งอ้างนามของเรากล่าวเท็จให้พวกเจ้าฟังนั้นว่า เราจะมอบเขาทั้งสองไว้ในมือของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน และเนบูคัดเนสซาร์จะฆ่าเขาทั้งสองต่อหน้าต่อตาพวกเจ้า เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้งสองคนนี้ ทำให้เชลยทั้งปวงจากยูดาห์ ซึ่งอยู่ในบาบิโลนแช่งด่ากันว่า ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้า ทำกับเจ้าเหมือนเสเดคียาและอาหับ ซึ่งกษัตริย์บาบิโลนได้เผาในกองไฟ เพราะพวกเขาได้ทำสิ่งเลวร้ายในอิสราเอล พวกเขาเป็นชู้กับภรรยาของเพื่อนบ้านและกล่าวเท็จ โดยอ้างนามของเรา โดยที่เรา ไม่ได้ใช้เขาไปทำ เรารู้เห็นและเป็นพยานเรื่องนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น จงบอกเชไมอาชาวเนเฮลามว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เจ้าส่งจดหมายในนามของเจ้าเองมาถึงประชากรในเยรูซาเล็ม ถึงเสฟัญญาบุตรมาอาเสอา ผู้เป็นปุโรหิต และถึงปุโรหิตอื่นๆทุกคน เจ้าได้บอกเสฟัญญาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงแต่งตั้งให้ท่านเป็นปุโรหิตแทนเยโฮยาดา เพื่อดูแลรับผิดชอบพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้า หากคนบ้าคนไหนทำทีเป็นผู้เผยพระวจนะ ท่านจงจับเขาใส่คือคา และปลอกคอเหล็ก เช่นนี้แล้ว ทำไมท่านจึงไม่จัดการเยเรมีชาวอานาโทธ ซึ่งตั้งตนเป็นผู้เผยพระวจนะในหมู่ท่าน เขาได้ส่งจดหมายถึงพวกเราในบาบิโลนว่า เราจะเป็นเชลยอยู่นาน ฉะนั้นให้สร้างบ้านเรือน ตั้งรกราก เพาะปลูก และกินพืชผลที่ได้ แต่ปุโรหิตเสฟัญญาอ่านจดหมายฉบับนี้ให้ผู้เผยพระวจนะเยเรมีฟัง แล้วมีพระดำรัสจากองค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงเยเรมีว่า จงแจ้งข้อความนี้แก่เชลยทั้งปวงว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสเกี่ยวกับเชไมอาชาวเนเฮลามดังนี้ว่า เนื่องจากเชไมอา ได้พยากรณ์ให้พวกเจ้าฟัง ทั้งๆที่เราไม่ได้ใช้เขาไป และได้ทำให้เจ้าหลงเชื่อคำโกหก องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราจะลงโทษเชไมอาชาวเนเฮลามกับวงวานของเขาอย่างแน่นอน เขาจะไม่เหลือใครในหมู่ชนชาตินี้ ทั้งจะไม่ได้เห็นสิ่งดีงามที่เราจะทำเพื่อประชากรของเรา เพราะเขาได้สอนให้กบฏต่อเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น